สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วันนีค่ะอยู่เขตสายไหมนะคะกรุงเทพมหานครนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปคุณลูกค้าค่ะกระเป๋านะคะ ที่สามารถนำไปใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ขนาดของกระเป๋านะคะ ความกว้างนะคะความยาวค่ะคุณลูกค้าค่ะความยาว แปด นิ้ว แล้วก็ความสูงตรงนี้อยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ เหมือนคุณของคุณพี่วันนี้ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งโหลสิบสองใบหกร้อยบาทค่ะคุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่มค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาของขวัญของฝากนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ คุณลูกค้าคะไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงรุ่นนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะกำลังมองหานะคะของที่ระลึกงานเกษียณอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้เยอะแยะมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ราคาใบละห้าสิบบาท ราคาใบละห้าสิบบาท วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อห้าสิบใบขึ้นไปคุณลูกค้าจ๋าทางร้านนะคะ ก็จะจัดทำนะคะ ป้ายนะคะ ตรงนี้ค่ะป้ายชื่อป้ายงานตรงนี้ให้ฟรีนะอย่างเช่น ของที่ระลึกงานเกษียณใส่ชื่อใช่ไหมคะใส่ชื่อโรงเรียนรวมไปถึงนะคะ ใส่วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเข้าไปได้เลยข้อความสูงสุดถึงสี่บรรทัด ทางร้านจัดทำให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อห้าสิบใบขึ้นไปแต่วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะหนึ่งโหลสิบสองชิ้นค่ะทางร้านนะคะก็จะติดโลโก้นะคะของแบรนด์แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะไปให้ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าคะเราจะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะคุณลูกค้านะนี่เลยนะคะนุ่มก็จะแพ็คนะคะติดป้ายแบบนี้ให้เสร็จขั้นตอนแรกจากนั้นนะคะเราก็จะมามาใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งทำเข้ามาได้เลยสั่งทำนะคะห้าสิบใบขึ้นไปสั่งทำห้าสิบใบขึ้นไปคุณลูกค้าจากทางร้านนะคะก็นะคะก็จะจัดส่งให้ฟรีด้วยนะ packing อย่างนี้ให้ฟรีแล้วก็จัดส่งฟรีให้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยสวยๆของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเราก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้ทางร้านของเราจัดทำให้ให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดทำให้นะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่นะคะชอบนะคะงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะคุณลูกค้าขาสนใจสั่งตัดชุดอยากเลือกผ้าแล้วให้ทางร้านตัดให้หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจซื้อเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะหรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะสแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ